น่าจะอยู่แถวนั้นอ่ะ
นู่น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 ข้างหน้า
อุ้ยนี่ไงนี่ไง
โยนหมา ขึ้นแบงค์บนไวเกินไปเปล่า
หมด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 
เล่นคาร์ดอะไรเนี่ย
The airdrop is
The airdrop is coming.
Engaging the enemies.
ขึ้นขึ้นไปยิงแล้วล่ะ
Enemy eliminated.
มีสโมคข้างบนอีกนะ
มี มีมีของดีมาฝากครับแม็กส้มแม็กส้ม
หัวแตกไปดิ
แม็กส้มข้างหลังไปครับแม็กสไนส้ม
ครับ มองไม่เห็น
จอดแล้วนะ
Engaging the enemies. Enemy vehicle is nearly done for.
ขับรถหนีก่อน
รถจะระเบิดอยู่แล้ว
ขับหนี
ขารถเลย
แล้วสุดท้ายมองไม่เห็นด้วยนะนั่นน่ะ จะโดนเขากดไว้โดนเขากด report ไปเนี้ย
ถ้าตัวที่ยิงพี่อยู่ตรงแท่นขุดข้างหลังอ่ะ แท่นขุดข้างหลังบนเขาอ่ะ แท่นขุดข้างหลังบนเขาตัวชุดสีเหลืองเล่น เอ็กซ์ พี อาร์ ระวังด้วย
อ๋อเห็นแล้ว
ยิงไม่ทัน
หมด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 ตี้แล้ว
วิ่งไปแถวน้องพิงค์อ่ะ ในวงสิพี่วิ่งขึ้นเขาไปแล้วตรงน้องพิงค์แล้วมั้ง
นี่อยู่นี่
Enemy contact. Contact with enemy. Get down.
โอ้โหโลนเขาเล็งก่อน
Contact with enemy. Headshot. Enemy contact. Get down. Sniper. Sniper. Boom. Headshot.
อุ้ย
Sniper.
You're capturing B. Be advised, hostile hunter killer drone capturing Echo. Capturing E.
Headshot.
Friendly hunter killer drone deployed.
เฮ้ย ว่าเอ้ย
ผมยึดซีให้แล้วพี่
Get down! Sniper!
Enemy airstrike.
Engaging the enemies.
อยู่หลังรั้ว
ล้ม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 
ตรงรถแทรกเตอร์ตรงรถแทรกเตอร์
แล้วครับ
ล้มแล้วล้มแล้วแตก
พีเตอร์อีกตัวหนึ่ง
Hacker incoming.
แท็กได้สองตัว
เหมือน
โอ้เล่นแท็บ
ผมโดนตรงนี้
ไม่แทรกเตอร์ตรงนู้นพี่ตรงแทรกเตอร์ตรงนู้น นี่ที่ที่ผมยิงอ่ะอยู่เงี้ย
ครับ แป๊บนะครับพี่ไฮผมผมไปช่วยไม่ได้เลย
Revived flight will arrive in one minute.
เดี๋ยวมันวิ่งมาเก็บเพื่อนละ
โหนอนหมอบอย่างงี้ จ้า
Chip terminal terminal almost ready.
มึงเอาไคโลกิโลโบ มายิงเหรอวะ อ่ามีทัมเปอร์ไม่ยิงทัมเปอร์
มันมันเหลืออีกตัวหนึ่งครับพี่ตัวสีฟ้า
Hacker incoming.
โอเคโอเคแฮกได้ตัวเดียวแล้วเหลือตัวเดียวแล้ว
อันนี้แหละตัวที่พี่ กำแพง
Engaging the enemy. Enemy eliminated.
ไม่แล้วเขาชุบเพื่อนหรือเปล่าพี่
Changing mag.
ตรงแล้ว
ลงตรงนั้นเลยอะค่ะ
ครับ
ลงตรงพี่ก๊อฟเลย
ตรงนี้มีตัวหนึ่ง ว่ายิงแถบทิ้งๆนั่นน่ะ
ก๊อฟยิงชาร์จเขาตามพี่
Only two.
ไม่ไม่ไม่เขาตกเขา
เขาตามพี่เขาตามพี่เขาตามพี่อยู่
เขาลงเอากล่อง
เขาลงหน้าผมลงหน้าผม
เขาไม่ได้ตก
ลงหนึ่ง
ครับ
ผมอยู่อย่างไกลเลยเพราะผมวนมาตรงนี้
Hacker incoming.
สามตัวนะสามตัวสามตัว
Airdrop.
The airdrop is coming.
มองมาจาก จี สามอีก
อยู่ข้างในนะ
อยู่เท้า
โดด
อยู่ข้างบนตัวหนึ่งแล้วก็อยู่บนหลังคาตัวหนึ่งเล่นคาร์ดโดด
เขาอยู่ไหนพี่ก๊อฟ
ช่วยค้าโดดมันบังนั่นน่ะ
โดดออกนอกแล้วโดดออกนอกแล้ว
ตายหนึ่งครับ
เฮ้ยอยู่อยู่อยู่หลังคาอยู่หลังคา
ยังเหลืออีกยังเหลืออีก
บนเขาพี่บนเขา บนเขาบนเขา
The revived, the revived flight will arrive in one.
โอเคหมดหมดหมด
ว่าย
Almost ready.
นั่นไงเห็นปะเขาไม่เห็นเรา
ต้องว่ายอ้อมเลย
นี่
มันขึ้นตรงนี้ไม่ได้ใช่ไหม
Enemy down.
ครับพี่
Enemy eliminated.
หายตัวหายตัว
พี่กำลังไป
เจ็บ
The safe zone is collapsing.
Reloading.
เพราะพี่น่าจะเหลือตัวหนึ่ง
เขาสแกนเพื่อนได้ป่ะอ๋ออยู่ตรงนี้
น่าจะได้
อืมแตก
ตาวนี่ไงตายเลย
เนี่ย
ครับ ได้แล้ว
เฉียวไปหน่อยเดียว
ดาวดาวดาว
Airdrop has been delivered.
นี่นี่ตรงนี้ หมดหมดหมด
นะ
Enemy at range.
สองคนเขามาน่าจะชาร์จผมละ เขามาละเขามาชาร์จผมละ
อืมมาเถอะ
โดนโดน
Enemy eliminated.
มาแล้วพี่
ข้างหลังข้างหลัง
ตัวนึงไปตัวนึงไปตัวนึง
Trap
ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น
Engaging the enemy.
ไม่ใช่
มีคนลงใหม่ลงใหม่ลงใหม่ที่เดิม
Enemy spotted.
อยู่ข้างหลังนะ
Changing mag. Cover me.
หน้าต่างชั้นสองก็มีนะคะบ้านเนี้ย
Enemy spotted.
ไปไปชุบเพื่อนไปชุบเพื่อน ของพี่ยิงไม่ทะลุ
ผมผมดูหลังให้ผมดูผมดูหลังให้พี่
Hacker incoming.
เขานั่งกระเช้าเขานั่งกระเช้า
Reloading.
เดี๋ยวที่โหนติดกันเลยสาม
เฮ้ยมีฮอมีฮอ
ไม่พอหาย
แตกไปสิ
เออ
ไว้
นู่นอยู่อยู่ข้างบนสองตัวแน่เลย
ชั้นบนชั้นบน
สองตัว
โอ้ยนั่นไงระเบิดดักมัน
อุ้ยอุ้ย ร้อย
อีกตัวอีกตัวนั่งอยู่
ทนายยิงพี่
หมดหมดหมด
Getting close to victory.
ยิงมา
จาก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 สลิงพี่จากสลิง ตรงสลิงตรงสลิง
เราลำบากตรงที่ว่าเราจะข้ามยังไงเนี่ยแหละ
Hacker incoming.
แฮกละพี่แฮกอยู่
ดาวหนึ่ง เจ็บเจ็บ เจ็บมากพี่เจ็บมาก สวยครับ
เอ้าทำไมตายวงล่ะ